วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ก็ขอเชิญพี่หนุ่มขึ้นมาด้วยนะคะ พี่หนุ่มฮัลโหล
ฮะ
มาแล้ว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 เขารออยู่
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
มองเห็นดวงดาวส่องอยู่บนฟ้า ลมหนาวโชยมา จากที่แสนไกล ยังคอยและยังรู้สึกคิดถึง และห่วงใย จะทำยังไง ให้เธอรับรู้ ป่านนี้เธอจะอยู่ไหนป่านนี้เธอเป็นอย่างไร จะมีใคร ดูแลหรือเปล่า ป่านนี้คงจะนอนหนาวป่านนี้คงจะเงียบเหงา ฝากเดือนและดาวช่วยปลอบที ป่านนี้เธอจะอยู่ ป่านนี้ จะมีใคร ดูแลหรือเปล่า ป่านนี้คงจะนอนหนาวป่านนี้คงจะเงียบเหงา ฝากเดือนและดาว บอกว่าฉันยังห่วงเธอ ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมา ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตา จะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันอยู่รักเธอ อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไป ทุกสิ่งที่อยู่ในเรากันได้แต่ฝากความ เห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เอามือสูงๆตลอดมาเพื่อกันสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า ความคิดที่กระซิบว่า ว่าไงจ๊ะ สุดยอด ฉันยังรัก ทุกคน สวัสดีนะครับสวัสดีชาวเพชรบุรีทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน นั่นแหละ หลงรักทะเลดาวนะครับ ทุกคนสบายดีกันใช่ไหมฮะ
สบายดี
โอเคครับ ทุกคนสบายดีผมก็สบายใจครับ คนบางคนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน เดินกันไปไม่เคยจะได้ ดี แต่ตัวเราเองยังหวัง ด้วยพลังที่มี จึงทำความดีไม่เคยจะท้อ ใจ อย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดีขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว คนบางคนบางครั้งต้องทุกข์ต้องทนก็มี แต่คนดีๆไม่มีวันแพ้ ภัย แต่การเวลาเท่านั้นที่ช่วยให้เราเข้าใจ ลงเอยอย่างไรก็คงจะรู้ เองอย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดีอ๋อยกมือสูงๆอย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมีเยี่ยมมาก แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี รอบสุดท้ายแล้วพร้อมกัน One, two อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ยิ่งหยุดยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้เอง สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับสำหรับชาวเพชรบุรีนะครับจากงาน หลงรักทะเลดาวนะครับ สำหรับเพลงต่อไปนะครับ ผมมีฝากอีกนะครับยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ ทุกคนอยากจะวอร์มแบบ วอร์มร่างกายกันไหมฮะ อากาศเย็นนะฮะผมว่า อยากให้ทุกท่านอบอุ่นร่างกายกันสักนิด กับสองบทเพลงที่ผมมาฝากในวันนี้ พร้อมกันหรือยังครับ เสียงไม่ดังเลยพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวกันให้ดี เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ละเกิดละไหนครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพกเดินเล่นตอนที่เซ็นทรัล รู้ว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบ้านในธนาคารเท่าไร โอ้ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมความรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง วันตกละเย็นละต้องไปที่ผับไฮโซขับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตก่อนนอนต้องมี message ที่บอกเธอว่านอนฝันดี อยากไปเลือกเกินรีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินมาอย่างฟรีๆอยากมีที่ ต้องเข้าไปที่พาเวอร์มา รู้ว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอก เบี้ยบ้านในธนาคารเท่าไหร่ ว้าว ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมความรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง หรือว่าความรักที่ใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบ้านในธนาคารเท่าไหร่ โว้ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมความรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับหัวใจ ของคน แม่เอาซ้ำมันเลย อ่ะมาแค่นี้อ่ะ อ่ะทำไมไม่อยู่กันอีกเพลงเล่า เออ ของคน คนหนึ่ง ความน่ารักของเธอนั้นมันเด้งโดดออร่าเธอพุ่งกระจายไปไกลหลายโยชน์ต่อเธอสุดยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดดีใจได้แม่นคนคนอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนชี้ตู้ เลยอยากถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะบอกแล้วพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเองคืนนี้เจ้าแฟนไล่มาก็แปลว่าตอนนี้คุณโสดแล้วแฟนไม่มีอยากที่เธอบอกเธอไปแล้วนัดกันให้ดี ที่เธอเธอมาดี ความโสดกลับมากินกับปอยกินกับปอยกินกับปอยปอยโสดเป็นร้อยเป็นร้อยสองร้อยโสดต้องเวลาแต่จะมาได้เวลาจะลอยลอยลอย โอ้ยเซ็ง เธอตกแน่เต็มเต็ม โอ้ใช่ที่ต้องลุกมาโดนคนสวยมาโยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ แต่อยากจะถามเขาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้โทรเองคืนนี้ แต่ว่า แฟนไม่มีอยากจีบเธอก็โทรไปต้องรักกันให้ดีเธอจะที่ผู้เดียวเธอไม่จริง ความโสดกลับมาก็ปิดกระเป๋าก็ปิดกระเป๋าก็ปิดกระเป๋าโสดก็เป็นร้อยก็เป็นร้อยจะสองร้อยโสดบางเวลาแค่เธอมาได้เวลาย่อยย่อยย่อย โอ้ยเซ็งกันเธอตกแม่เต็มเต็ม ความโสดกลับมาก็ปิดกระเป๋าปิดกระเป๋าปิดกระเป๋าโสดก็เป็นร้อยก็เป็นร้อยสองร้อยโสดบางเวลาแค่เธอมาก็ได้เวลาจะย่อยย่อยย่อย ความโสดกลับมาก็ปิดกระเป๋าปิดกระเป๋าสบายใจโสดก็เป็นร้อยก็เป็นร้อยจะสองร้อยโสดบางเวลาเธอมาก็ได้เวลาจะย่อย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  โอ้ยสุดแต่ตัวแต่แซ่บเต็มเต็ม พี่หนุ่ม The Voice
อุ้ยม่วนทลาบักสีหนุ่ม <laughs> ตั้งนี้ใช่ไหม
อ๋อนี่คนคนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
เออ ก็เห็นมีฮักสีหนุ่มใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
เออหายหายใจนิดนึงหายใจนิดนึง
สนุกสนานมาก ครับผม
พี่หนุ่มโอเคไหมคะ
ครับโอเคครับ
อ่ะรถพยาบาลพร้อมเลยนะครับผมตรงด้านนั้นออกซิเจนให้พี่หนุ่มหน่อยนะฮะ
ฮะ
ครับผมน้องหนุ่มครับโอ้โหสนุกสนานมากแต่วันพรุ่งนี้มีงานใช่ไหมไม่ค้างคืน
ครับ ฮะ ครับไม่ค้างครับเสียดายครับ
โอ้โหเสียดาย ไม่งั้นนะครับแฟนคลับ
ไม่จะกระโดดลง
โอ้โห
ลงน้ำลง
นะครับแฟนคลับรอรับตรงนั้นนะฮะ
นะฮะ ห้า
น้องหนุ่มครับวันนี้แหมมีเวลาจำกัดจริงๆมาเจอแฟนเพลงนะครับเดี๋ยวฝากผลงานกับแฟนๆสักนิดนึงครับเชิญครับ
ครับ ครับผม ก็เดือนกุมภานี้นะครับจะมีซิงเกิลให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะก็รอติดตามครับฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ อัดไปแล้วครับเพลงละครครับผมเลือดมังกรฮะ
อ่า
ก็ติดตามด้วยครับฝากติดตามนะฮะ
อ่ะเขาเป็นคนที่น่ามีอารมณ์มากเลยนะคะ
อ๋อ คือหน้าอารมณ์สดชื่นเหรอครับ
อารมณ์นี้แหละค่ะ
อารมณ์นี้อารมณ์อะไรครับ
อ่าอารมณ์นี้
โอเค
ครับ
อ่ะขอเสียงให้กำลังใจพี่หนุ่มอีกทีนึงค่ะ
โอเค แต่ก่อนไปแต่ก่อนไปบอกเลยบอกเลยพี่น้องแฟนเพลงทุกคนเดี๋ยวพี่หนุ่มเนี่ยจะให้โชคมอบโชคนะครับอย่างที่บอกว่าเรามี
ค่ะ
gift voucher นะครับให้หนึ่งใบนะครับมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาทนะครับแต่จ่ายภาษี
อืม
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม
แฮ่
แหมแซวเล่นนะฮะที่นี่เลยนะฮะเจ้าสำราญบีชรีสอร์ทครัวคุณย่านะครับ
ค่ะ
and บลูด้าคอฟฟี่นะฮะนอนได้นะครับสองท่านพักสองท่านสองวันหนึ่งคืนนะพี่หนุ่มนะนะ
พัก
ครับผม
พี่แนนนะ
สองท่านค่ะ
นะฮะแล้วก็โอ้โหสิทธิพิเศษมากมายในใบนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกับพี่หนุ่มกัน เกมที่ทุกคนนี่สามารถเล่นได้ตั้งตรงนี้ด้านหลังถ้าด้านหลังเนี่ยทายถูกก็วิ่งเข้ามาข้างหน้าได้นะครับทุกบริเวณเลยเราจะเปิดโอกาสให้เล่นกันนะฮะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับผมทางบ้าน
อ่ากดโหวตมาด้วยครับ
ส่งเอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับโอ้
ก็สวยเข้ามานะ
เดี๋ยวเราไปทางโน้นกันดีกว่าพี่สอง
ไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวขยับไปทางโน้นพี่หนุ่มขยับไปทางโน้น
จะได้
ครับ
อ่าชัดๆหน่อยเราจะได้เห็นเป็นบริเวณกว้างกันนะคะ
นะฮะ เอ อเออนะฮะ
โอ้
กรี๊ดจนจะ
มีเสียงกรี๊ด
กรี๊ดจนจะไม่มีเสียงแล้วครับ
เออเออเออนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวพี่พี่นับห้าสี่สามสองแล้วหนูกรี๊ดให้พี่หนุ่มคนเดียวเลยโอเคไหม
อ่า
ห้าสี่สามสอง
อุ๊ย
ที่ที่บ้านไม่ได้มีอะไรกดดันใช่ไหม ไม่มีนะครับผมตั้งใจเรียนอ่ะโอเคคุณพ่อคุณแม่ให้โอกาสนะฮะ เป็นสไตล์ของน้องเขานะอ่ะโอเคเกมนี้มีชื่อว่าทายใจศิลปิน โดยเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้นะครับน้องหนุ่มเนี่ยนะครับกดเลขศูนย์ถึงหนึ่งร้อยให้เราทายกันอ่ะศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าแล้วกัน งั้นแสดงว่าน้องหนุ่มต้องต้องจะต้องกดเลขสองตัวนะฮะ
ค่ะ
แล้วใครทายถูกมารับ gift voucher ใบนี้ไปเลยโอเคน้องหนุ่มครับ กดเลขมาให้พี่สักสองตัว
เออพี่พี่หนุ่มโอเคใช่ไหมคะ
โอเคครับ
เข้าใจกติกาน้องหนุ่มเข้าใจ
ต้องคอยปลุกนิดนึง
ครับเข้าใจฮะ
กติกานะโอเค
เออ
สองตัวใช่ไหมฮะ
กดมาสองตัว
ตอนนี้พี่หนุ่มจะใบหวยแล้วนะคะ
<laughs> นะฮะ
เราวันเลขท้ายสองตัวครั้งที่หนึ่ง
เออ เอา
เลขที่ออก
นะสามารถเอาไปแทงได้นะครับผม
ครับ
อ่าอ่า
อ่า
อ่า
เออ
พรุ่งนี้ไหมครับหนุ่ม
ครับ
นะฮะ
โอเคแล้วฮะ
อ่าเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปวะ
แคปไว้แคปไว้ ถ้าไม่ได้โชคตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลงไปเอาแป้งมาถูพี่หนุ่มได้ให้โชคได้เหมือนกัน
เลขนี้
ฮะ ครับ
อยู่ในมือถือผมแล้วนะฮะ
อืม
หนุ่มครับเลขที่นายกดนี่มีความหมายอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่มีฮะ
อ๋อไม่มี
ครับ
กดไปงั้น
พี่ พี่ก็โอ้โหจะปั้นให้หล่อเลยเฮ้ยเลขมีความเฮ้ยปั้นหนุ่มมีความหมายอ๋อไม่มีครับผม
เขาบอก เขา เขาบอกให้กดก็กดครับ
นะฮะ โอเค
อ๋อครับ
นะช่วงนี้นะเดี๋ยวให้น้องหนุ่มพักผ่อนไปเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวนายพักผ่อนได้แล้วก็สู้ๆสำหรับเพลงต่างๆแฟนคลับเป็นกำลังใจอ้าวขอเสียงแฟนคลับน้องหนุ่มหน่อยแล้ว
อ่ะครับผม ครับ ครับครับ
ว่ายเป็นนักมวยเลยขอบคุณครับ
เออ
ครับ
ผมอ่ะน้องหนุ่มพัก
ชอบ
ขอบคุณครับ
ผ่อนก่อน
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณน้องหนุ่มครับแหมสนุก
ค่ะขอบคุณค่ะ